ในปีที่ 15 แห่งรัชกาลของจักรพรรดิทิเบเรียส ปอนทิอัส ปีลาตเป็นเจ้าเมืองยูเดีย เฮโรดเป็นเจ้าเมืองกาลิลี ฟิลิปน้องชายของเฮโรดเป็นเจ้าเมืองอีทูเรียกับเมืองตราโคนิติส ลิซาเนียสเป็นเจ้าเมืองอาบิเลน และอันนัสกับคายาฟาสเป็นมหาปุโรหิต ช่วงเวลานี้เองที่พระวจนะของพระเจ้ามาถึงยอห์นบุตรเสคาริยาในถิ่นทุรกันดาร ยอห์นจึงไปทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ประกาศให้คนกลับใจใหม่ และรับบัพติศมาเพื่อให้พระเจ้าทรงยกโทษความผิดบาป ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือที่เป็นถ้อยคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า
มีเสียงของผู้หนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป ภูเขาทุกแห่งจะถมให้เต็ม ภูเขาและเนินทุกแห่งจะให้ต่ำลง ทางคดจะกลายเป็นทางตรง และทางที่สูงสูงต่ำต่ำจะเป็นทางราบ และมนุษย์ทั้งหลายจะได้เห็นความรอดของพระเจ้า
ยอห์นกล่าวกับฝูงชนที่ออกมารับบัพติศมาจากท่านว่า
พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น จงพิสูจน์การกลับใจด้วยผลที่เกิดขึ้น อย่านึกว่าตนมีอับราฮัมเป็นบิดา เพราะข้าพเจ้าจะบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถทำให้ก้อนหินเหล่านี้กำเนิดบุตรแก่อับราฮัมได้ บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ
ฝูงชนจึงถามท่านว่า
เราจะต้องทำอย่างไร
ท่านตอบพวกเขาว่า
ใครมีเสื้อสองตัวจงแบ่งปันให้แก่คนที่ไม่มี และใครมีอาหารก็จงทำเหมือนกัน
พวกคนเก็บภาษีต่างก็มาขอรับบัพติศมาด้วยและถามท่านว่า
อาจารย์ เราต้องทำอย่างไร
ท่านจึงตอบพวกเขาว่า
อย่าเก็บภาษีเกินพิกัด
พวกทหารก็ถามท่านด้วยว่า
แล้วเราล่ะจะต้องทำอย่างไร
ท่านตอบเขาว่า
อย่ากลันโชค อย่าใส่ความเพื่อเอาเงิน แต่จงพอใจในค่าจ้างของตัวเอง
ส่วนคนทั้งหลายนั้นกำลังรอคอยและครุ่นคิดเรื่องยอห์นว่า
ท่านเป็นพระคริสต์ผู้นั้นหรือไม่
ยอห์นตอบพวกเขาว่า
ข้าพเจ้าให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำแต่จะมีพระองค์หนึ่งเสด็จมาทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะแก้สายฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟพระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้วเพื่อจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่วและเพื่อจะรวบรวมข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉางแต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ
ยอห์นยังตักเตือนประชาชนอีกหลายเรื่องและประกาศข่าวดีแก่พวกเขา เมื่อคนทั้งหลายรับบัพติศมา พระเยซูก็ทรงรับบัพติศมาด้วย ขณะที่พระองค์ทรงอธิษฐานอยู่ ท้องฟ้าก็แหวกออก และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรูปสันฐานเหมือนนกพิราบเสด็จลงมาอยู่กับพระองค์ และมีพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
ส่วนเฮโรดเจ้าเมืองเมื่อถูกยอห์นติเตียนเพราะเรื่องนางเฮโรเดียสภรรยาของน้องชายและเพราะเรื่องความชั่วทั้งหมดที่ท่านทำ ท่านก็ยิ่งทำความชั่วเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เคยทำมาแล้วคือจับยอห์นขังไว้ในคุกเมื่อพระเยซูทรงเริ่มพระราชกิจนั้นพระองค์มีพระชนมายุประมาณ30พรรษาในความคิดของคนทั่วไปเข้าใจว่าพระองค์เป็นบุตรของโยเซฟซึ่งเป็นบุตรของเฮลี เฮลีเป็นบุตรของมัทธัต มัทธัตเป็นบุตรของเลวี เลวีเป็นบุตรของเมลคี เมลคีเป็นบุตรยันนาย ยันนายเป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของมัทธาธิอัส มัทธาธิอัสเป็นบุตรของอาโมส อาโมสเป็นบุตรของนาฮูม นาฮูมเป็นบุตรของเอสลี เอสลีเป็นบุตรของนักกาย นักกายเป็นบุตรของมาอาร์ต มาอาร์ตเป็นบุตรของมัทธาธิอัส มัทธาธิอัสเป็นบุตรของเซเมอิน เซเมอินเป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของโยดา โยดาเป็นบุตรของโยอานัน โยอานันเป็นบุตรของเรซา เรซาเป็นบุตรของเซรุบาเบล เซรุบาเบลเป็นบุตรของเซอัลติเอล เซอัลติเอลเป็นบุตรของเนรี เนรีเป็นบุตรของเมลคี เมลคีเป็นบุตรของอัดดี อัดดีเป็นบุตรของโคสัม โคสัมเป็นบุตรของเอลมาดัม เอลมาดัมเป็นบุตรของเอ เอเป็นบุตรของโยชูวา โยชูวาเป็นบุตรของเอลีเยเซอร์ เอลีเยเซอร์เป็นบุตรของโยริม โยริมเป็นบุตรของมัทธัต มัทธัตเป็นบุตรของเลวี เลวีเป็นบุตรของซิเมโอน ซิเมโอนเป็นบุตรของยูดาห์ ยูดาห์เป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของโยนาม โยนามเป็นบุตรของเอลียาคิม เอลียาคิมเป็นบุตรของเมเลอา เมเลอาเป็นบุตรของเมนนา เมนนาเป็นบุตรของมัตตทา มัตตทาเป็นบุตรของนาธัน นาธันเป็นบุตรของดาวิด ดาวิดเป็นบุตรของเจสซี เจสซีเป็นบุตรของโอเบด โอเบดเป็นบุตรของโมอัส โบอัสเป็นบุตรของซัลโมน ซัลโมนเป็นบุตรของนาโชน นาโชนเป็นบุตรของอัมมีนาดับ อัมมีนาดับเป็นบุตรของอัดมิน อัดมินเป็นบุตรของอาร์นี อาร์นีเป็นบุตรของเฮสโรน เฮสโรนเป็นบุตรของเปเรต เปเรตเป็นบุตรของยูดาห์ ยูดาห์เป็นบุตรของยาโคบ ยาโคบเป็นบุตรของอิสอัค อิสอัคเป็นบุตรของอับราฮัม อับราฮัมเป็นบุตรของเทรา เทราเป็นบุตรของนาโฮ นาโฮเป็นบุตรของเซรุก เซรุกเป็นบุตรของเรอู เรอูเป็นบุตรของเปเลก เปเลกเป็นบุตรของเอเบอร์ เอเบอร์เป็นบุตรของเชลา เชลาเป็นบุตรของไคนาน ไคนานเป็นบุตรของอาร์ฟาซัด อาร์ฟาซัดเป็นบุตรของเชม เชมเป็นบุตรของโนอาห์ โนอาห์เป็นบุตรของลาเมก ลาเมกเป็นบุตรของเมทูเสลา เมทูเสลาเป็นบุตรของเอโนก เอโนกเป็นบุตรของยาเรด ยาเรดเป็นบุตรของมาหะลาเลเอล มาหะลาเลเอลเป็นบุตรของไคนาน ไคนานเป็นบุตรของเอโนด เอโนดเป็นบุตรของเศธ เศธเป็นบุตรของอาดัม อาดัมเป็นบุตรของพระเจ้า